อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิดอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน พี่เออพี่คะ พี่คะ พี่พี่ฟังหนูก่อนได้ไหมคะพี่ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรักอยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่อยากรักคนที่มีรักกลับมาให้ฉัน
ฮัลโหลจ้า อยู่ที่ทำงานไม่ได้อยู่ออฟฟิศ
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบคิ
ไม่ใช่
ด
ไม่ใช่อยู่ที่ทำงานจริงๆนะ
นั่งสบตา บอกรักไปในทุกคืนวัน
จ้าจ้าเดี๋ยวแป๊บนึง
อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบฝัน แค่มีรักคนที่มี
กังวลเพราะว่าคนอย่างฉันรักเธอหมดใจ จะอยู่ยังไงถ้าทุกอย่างต้องพัง ถ้าหากว่ามันไม่จริง กับสิ่งที่เห็นกันอยู่ถ้าวันหนึ่งเธอได้รู้เรื่องฉัน
เข้มแข็งไว้นะเว้ยบารมี
ที่มันต่างไป
เขาคิดกับเราแค่เพื่อน
ตอบคำถามฉันที ได้ไหม ถ้าเธอแค่มองผิดไป ถ้าฉันไม่ดีเท่าไร ไม่เลิกกัน แล้วเธอ วัน จะยังต้องการ
เฮ้ย ลิสา
บารมี
นี่ ฉันน่ะดีใจกับเธอด้วยนะ ที่เธอลาออกจากที่นั่นได้สักทีหนึ่งอ่ะ ขอแสดงความยินดีด้วย มา อืม
มันจะดีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หลายวันมาเนี้ย ฉันออกไปออดิชั่นที่ค่ายเพลงมาตั้งหลายที่เนี่ย แต่ไม่มีใครสนใจฉันเลยอ่ะ
อืม เอ้ย ไหนลองร้องฉันฟังสิ
อืม
โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะ
ลองทั้งทีนะ
ค่อยๆค่อยๆนะ พร้อมไหม
<coughs> พร้อมแล้ว
เริ่มได้
ก็ความรักของเรายังดีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
แอ
ก็ใจฉันนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนไป
ด
ก็ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า
แอ ด
บอกกับฉันดิ
แอด
อะไรอ่ะ
เสียใจด้วยนะครับ คุณ ไม่ได้ไปต่อ
อะไรอะบารมี
<laughs> ปะโถเอ้ยนี่ ลิสา ฉันรู้แล้วว่าทำไมค่ายเพลงเนี่ยเขาถึงไม่สนใจเธอ
ไม่
เธอเสียงดี แต่ไม่มีลีลา
แปลว่าอะไรอะ
อ้าว นี่ เธอไม่เห็นเหรอว่านักร้องอาชีพสมัยเนี้ยทั้งร้องทั้งเต้นเก่งกันทั้งนั้นน่ะ ถ้าเธอยังรักที่จะเป็นนักร้องอาชีพเนี่ย มันก็ต้องลงทุนกันหน่อย
ลงทุนอะไรอ่ะ นายจะให้ฉันเรียนเต้นเนี่ยนะ
ถูกต้องไปไปสมัครกันลิสาไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 บารมีไม่เอา
ไม่ได้นะลิสา ถ้าเธออยากเป็นนักร้องเนี่ย เธอก็ต้องทำ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ก็อย่าหวังเลยว่าจะได้เป็นน่ะ
ตกลงฉันจะเรียน
ดีมาก
แต่นายต้องเรียนกับฉันนะ
อุ้ยไม่เอาหรอกเอา
เฮ้ยบารมีบารมีบารมี
อะไรลิสา
นะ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 เรียนเพื่อนฉันเถอะนะบารมีนะ
ไม่เอาลิสาฉันเต้นไม่เป็น
บารมี นี่แค่นายมีกิจกรรมทำนะนายจะได้ไม่ต้องคิดมากเรื่องไอ้ฟ้าไง ดีไหม เร็วเร็วเร็ว นะบารมี
โอ๊ย จะไปทำไม
นี่ครับแม่
คุณหญิงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณเทียนสวัสดีค่ะคุณทัศเทพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เฮ้ยใครเปิดเพลงคะเนี่ย
เพลงเหรอคะ
ค่ะ
ฟ้าเปิดเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณหญิง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเทียนสวัสดีค่ะคุณเทพ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือว่าฟ้าไม่อยากให้บรรยากาศงานมาดูเงียบเกินไปนะคะฟ้าก็เลยเปิดเพลงคลอคลอแต่ถ้าหากว่าคุณหญิงไม่ชอบเนี่ยฟ้าปิดให้ได้นะคะ
โอ้ยไม่ไม่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะเพลงเนี้ยเพลงโปรดของแม่เลยค่ะ
โอ้
อย่ามัวรีรออย่าทำหน้า
แหม
ใจชี
ฟ้าเนี่ยรู้ใจคุณหญิงมากมากนะคะ จันฉายนะจะอิจฉาคุณหญิงซะแล้วล่ะค่ะ รู้จักจันมาก่อนตั้งนานน่ะ กลับจำเรื่องคุณหญิงได้มากกว่าค่ะฮะ ก็จริง
นี่ การตกแต่งสวยดีนะครับนี่ขนาดยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยัง ยังดูสวยขนาดนี้เลย
ต้องยกความดีความชอบให้ฟ้าค่ะ รายนี้นะเขาเป็น Miss Perfect จะทำเออจะทำอะไรก็ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
แหมคุณฟ้าเนี่ยทั้งสวยทั้งสง่าหน้าที่การงานก็ดีแถมยังเก่งด้วยนะคะ คุณแม่เนี่ยดีใจดีใจที่ได้รู้จักคุณนะคะ แต่ว่าจะดีใจมากกว่านี้นะคะ ถ้าสองครอบครัวของเราได้มารู้จักกัน เออว่าแต่ว่านามสกุลของคุณฟ้านี่มาจากสายไหนเหรอคะ
เออคุณแม่ครับ ผมว่าเราไปดูงานกันตรงนู้นดีกว่านะครับส่วนตรงนี้เราก็ให้คุณฟ้าทำงานดีกว่านะครับคุณแม่ครับ
อืม
อ๋อ
นะครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับคุณแม่ครับ ไปครับคุณแม่ ตรงนู้นดีกว่านะครับ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อยู่ใกล้เธอเป็นงี้อีกแล้ว
ถ้าคิดจะมาป่วนกันแล้วก็เธอกลับไปดีกว่านะ
น้อยน้อยน้อยอีกแล้วอีกแล้ว ใจฉันบางจะเปล่ง แค่เห็นก็วิ่งก็ว่า หายใจ